เนี่ยเมียอย่างกูอ่ะจะมาประกาศเอกราช กูจะไม่ซักผ้า กูจะไม่กรอกน้ำและกูจะไม่เป็นขี้ข้า
มึงไม่ได้ทำอยู่แล้วกูทำ
<laughs>
กูก็ไม่อยากจะมาบ่นหรอกแต่ว่ามึงเคยเล่นกับเพื่อนแล้วก็แฟนเพื่อนปะแล้วเหมือนเราเป็นส่วนเกินในนั้นอะแบบเวลาเราเรียกมันมันก็ไม่ตอบไม่คุยเวลาเราเจอคนมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับเราเลยมันคุยกันอยู่แค่สองคนอะอารมณ์แบบว่าเหมือนทั้งแบบนั้นมีแค่มันสองคนอะแล้วพอเวลากูเจอคนนะกูเรียกไปมันก็ไม่ได้ยินไงจนกูยิงแตกหมดอะเอ้าไอ้เจอคนเหรอเหี้ยอีกที่สำคัญพอกูตายเอ้าตายได้ไงโธ่อีควาย
ชายคนนั้นดูหน้าคำเอามือลวกมาดม
บีบีวันนี้ไปเล่นกับผู้หญิงคนไหนมาทำไมถึงไปเล่นกับผู้หญิงคนนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นเด็กแบบนี้ทำไมอ่ะบีบีใช่สิเดี๋ยวนี้นี่เวลาเขาเปิดไมค์คุยด้วยบีบีไม่คุยนะเวลาผู้หญิงเปิดไมค์ด้วยบีบีก็เปิดไมค์ด้วยนะ
เยาวชนมีปัญหาครับ
ทำไมบีบีทำแบบนี้ล่ะไอ้ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครทำหน้าน่ารักเชียวโอ้โหมาส่งหัวใจให้ส่ง
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
รู้บ้างไหมอ่ะ ว่าเขารักบีบีอ่ะ บีบีที่เขาด่าที่เขาดุเพราะเขารักบีบีนะคะ รักที่สุดเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาพูดไทยเยอะแยะไป เราเป็นคนไทยอ่ะก็ต้องรู้ภาษาฝรั่งด้วย ภาษาอังกฤษจะหัดรู้มั่ง I แปลว่าฉันจำไว้เลย I เนี่ยแปลว่าฉัน You แปลว่าเธอ Money แปลว่าเงิน What เนี่ยแปลว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
กูรู้มึงไม่รู้อ่ะกูบอกมึงนี่ไง What เนี่ยแปลว่าอะไร
อ้าวก็กูบอกกูไม่รู้
โง่ โง่จริงๆ เวลาพ่อแม่ส่งให้เรียนก็ไม่เรียน โง่จริงๆ
อะไรวะก็คนไม่รู้ผิดเหรอวะเนี่ยเออกูบอกกูไม่รู้
กูบอกเลยหามาเหอะผู้ชายหื่นๆอ่ะผู้ชายหื่นๆต้องเจอพวกกูดับดับกูบอกเลยมาเหอะใครจะสู้
เหาะมาเหาะ
มาเหอะมาเหอะ อะไรวะ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ได้หื่นหรอกมันก็ปกติเม
จริง
เหมือนเราไม่เคยเป็นคนแบบเนี้ยเนาะมันเราเรียบร้อยตั้งแต่เกิด
เนาะ เมย์พูดเหมือนไม่เคยชักว่าวอะจริงๆสภาพเมย์บอกว่าหื่นไป
อ่า จาก
<laughs> เกิดมาไม่เคยชักว่าวเหรอคะ
มีหำเขามีหำไหมอะเขาเป็นผู้ชายเปล่า
ถามตรงไปปะ มือเขาไม่มีเขาจะเยี่ยวตรงไหนเยี่ยวตรงไข่หำเหรออีดอกมึงถามได้เนาะมันมีรูเดียว
เขาอาจจะเยี่ยทับตูดก็ได้
เคยดูปะหนังโป๊เนี่ย เจ๊มึงเขาไม่เคยเขาไม่เคยชักว่าวอ่ะมึง
ไอ้ตัวด่ากูทุกวันบ่นกูทุกวันไม่ใช่ลูกนะเว้ย
ใครดูดนมกูก็ถือว่าเป็นลูกกูหมดอะ
เออว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ถามว่าเหงาแค่ไหน ตอบได้เลยว่า เหงาแค่กูนี่แหละ เพื่อนแม่งมีแฟนหมดแล้ว ชีวิต
แป๊บนึงนะมีโทรศัพท์มา ฮัลโหล เออ ฮัลโหล เออ ใครวะเนี่ย อ๋อ แก๊ปเหรอครับ อยู่อยู่อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ โอเคครับผมโทษทีครับผม
เฮ้ยมึงผู้หญิงทักกูมาว่ะ
เฮ้ยไหน เยสสวยว่ะ
นี่นี่นี่ ทักครับโสดนะจีบได้
เอ้ยขอดูหน่อยมึงเฮ้ยมึงเขาทักมาแล้ว
ว่า
กูบอกว่าอ่ากูเมียมึงแบตกูหมดเลยยืมของเพื่อนทักมาใจมารับหน่อย
พ่อมีคำถามมาทาย
มีคำถามอะไรมาทายมาทายมาสิ
อะไรมีรถถัง
เออทำไมคำถามมันแปลกๆอ่ะใช่ที่มาทุกวันศุกร์ไหม
ทำไมพ่อรู้อ่ะ
เอองานพ่อไม่ขอตอบนะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
อะไรใส่นี่กะ
ไม่ได้ต่างจากคำถามเมื่อกี้เลย ไม่อยู่แล้วจ้า
พ่อทิ้งหนูอีกแล้วนะ ไล่กัน
มึงซื้อรองเท้าคู่นี้ให้กูปะ
มึงบอกให้กูไม่ต้องซื้อ กูจะซื้อให้มึงทำไมวะ
ก็เผื่อมึงสำนึกผิดไง
กูไม่สำนึก กูไม่ผิด
แล้วมึงซื้อรองเท้าคู่นี้ให้กูปะ
แล้วมึงคิดว่ากูซื้อให้มึงปะล่ะ
แล้วมึงซื้อปะล่ะ
แล้วมึงคิดว่าคนอย่างกูจะซื้อให้มึงปะล่ะ
กูไม่ได้ถามว่ากูคิดอะไร กูถามว่ามึงซื้อให้กูหรือเปล่า
มึงคิดว่าหน้าอย่างกูเนี่ยจะซื้อให้มึงปะล่ะ
มึงอย่ากวนตีน มึงซื้อหรือเปล่า
กูไม่ได้กวนตีน กูตอบไปแล้ว
ตอบว่า
มึงคิดว่ากูซื้อให้มึงปะล่ะ
ถ้ากูรู้กูจะถามไหมอะ
นั่นไง มึงไม่รู้
ก็กูไม่รู้ กูถึงมาถามมึงหน้าบ้านนี่ไง
กูก็ตอบมึงไปแล้วไง
ตอบว่าอะไร
มึงคิดว่าคนอย่างกูจะซื้อให้มึงปะล่ะ
โอ้ยเหี้ย
มึงทำไมมึงยังไม่มีแฟนวะ
ใครเขาจะโง่มาชอบกูวะ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามป่ะ
สองดิ
ขอโทษ กูโง่เอง
แอบชอบเธอในใจก็ยังไม่กล้าจะพูดไป อยู่ตรงนี้แอบมองข้างๆหัวใจ วันวันก็เอาแต่เพ้อถึงเธอ